วัสดีครับ ขวัญใจชาวสวนเมื่อวาน คู่6โมงเย็นนะ6โมงครึ่งอาร์เซนอลยิงคู่ต่อสู้กระจุยเลย พอคู่เที่ยงคืนครึ่งแมนซิตี้ก็ยิงแบบ โอ้โห แม่งเล่นอย่างตึงอะ่ะ แล้วเมื่อวานนี่แมนซิตี้นี่แบบได้ใจนะแบบปั้นฮาแลนด์แบบออกนอกหน้ามากนะ แผงมิดฟิลด์แมนซิตี้นี่แบบโอ้โหปั้นให้ฮาแลนด์แบบ เกินไปอ่ะเออเกินไปเกินไป ดูตารางคะแนนกันดีกว่าเนี่ยอาร์เซนอลแข่งมากกว่า 1 นัด แต้มนำ1แต้ม ประตูได้เสียดีกว่า 6 ลูก เอออาร์เซนอลเหลืออีก 2 แมตช์แมนซิตี้เหลืออีก 3 แมตช์แมตช์ต่อไปอาร์เซนอลจะไปเยือนแมนยูได้ลุ้นนะ ได้ลุ้นนะ <laughs> แมนซิตี้จะไปเยือนฟูลแลมเสียวๆคู่อาร์เซนอลแหละในฝั่งของ top scorer หรือว่าดาวซัลโวนะก็เป็นฮาแลนด์25 ลูก เมื่อวานนี่กดไปคนเดียวเท่าไหร่ 3 ใช่ไหม ทิ้งห่างเลย ที่ 2 นี่อีซัก 20 ประตูที่ 3 นี่โคพาลเมอร์ ที่ 4 วัตกิน ที่ 5 โซลันเก้ โซลันเก้นี่ต้องบอกว่าฤดูกาลนี้top form มาก แล้วก็เป็นส่วนสำคัญในการพาทีมรอดตกชั้นเลยนะ ส่วนโคพาลเมอร์เนี่ยกับอีซักเนี่ยก็เป็นตัวแบกของทีมจัดๆเลยนะฮาแลนด์เนี่ยน่าจะเป็นดาวซัลโวที่ไม่ใช่ตัวแบกของทีมคนเดียวใน 5 อันดับแรกนะ ส่วนแอสซิสต์เนี่ยโอเลวัตกินนะครับฤดูกาลนี้เป็นอะไรที่แบบสุดจัดเลยนะ ยิง 19 แอสซิสต์อีก 12 ถือว่าตึงแบบตึงจัดเลยนะสำหรับวัตกินนะ แล้วก็คนที่ได้บอลเยอะเนี่ยก็คือโรดี้โรดี้นี่ก็เป็นหัวใจสำคัญของแมนซิตี้ขาดไม่ได้ พักไม่ได้ ลาไม่ได้ เจ็บไม่ได้ ตายไม่ได้นะสำหรับโรดี้นะ ส่วน clean sheet นี่เป็นไง ดาบิดลายาลายานี่ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่เป็นผู้รักษาประตูที่เขามองว่าลายาเนี่ยเหมือนโอนาน่าที่แบบมือไม่ดีไม่หนึบไม่อะไรเงี้ยนะทำไมไม่เอาโกคนอื่นมาใช้ดีกว่าลายาตั้งเยอะเป็นไง 15 clean sheet ธรรมดาที่ไหน มือดีเท้าดี ส่วนโอนาน่านี่เป็นไงอยู่ที่ 5 8 clean sheet แมนยูนี่กองหลังรั่วขนาดนี้โอนาน่ายัง 8 clean sheet การันตีนะว่าโกอ่ะเขาดีจริงเออส่วนประตูอาร์เซนอลเยอะที่สุดในลีก 88 ลูกที่ 2 เป็นแมนซิตี้ 87 ก็ไม่แปลกที่จะเป็นทีมลุ้นแชมป์ทั้ง 2 ทีมนะพรีเมียร์ลีกปีนี้ก็ลุ้นกันถึงแมตช์สุดท้ายเลยแหละผมว่า ถ้าชนะแบบทั้งอาร์เซนอลทั้งแมนซิตี้ชนะหมดเนี่ยแมนซิตี้จะได้แชมป์เพราะฉะนั้นสิ่งที่อาร์เซนอลต้องลุ้นคืออาร์เซนอลต้องลุ้นให้ไม่แพ้ใครเลยสักแมตช์หนึ่งแล้วก็ลุ้นให้แมนซิตี้ไม่ชนะใครสักแมตช์หนึ่งในอีก 2-3 แมตช์ที่เหลือเนี่ยซึ่งตื่นเต้นนะตื่นเต้นตื่นเต้น